กอกเป็นตากินบ่คะ อันนี้แจ่วปลาค่ะ ได้ของแซ่บก็คิดฮอดกันพี่น้องจ๋า
กะหล่ำก็แซ่บ อยากอันใดแซ่บอันนั้นเนาะค่ะเนาะ เอามาฝากพี่น้อง
น้อยพิเศษ พิเศษ เพิ่นบ่กินป่นกินแจ่ว บ่เคยกินผักเนาะค่ะเนาะ ข้าวเจ้า
คำยังไง นี่ แซ่บ
ฟักทองอ่อนกับมัน มาเด้อจ้า มาเด้อ ชอบตัวนี้เลยจ้ะ แจ่วปลา แจ่วมะกอกเนาะค่ะเนาะ คิดอยากอันใดก็แซ่บนั่นเพิ่นว่า ก็เลยจัดจักหน่อย อ้ำเลยค่ะ ก็ได้อุ่นกินเอาเนาะค่ะเนาะ ประมาณนี้ล่ะค่ะ พิเศษยายทองศรีบัดนี้ หนึ่ง ยายทองศรีชอบ
อยากอันใดแซ่บอันนั้นเนาะค่ะเนาะ เอามาฝากพี่น้อง
มาเด้อจ้า มาเด้อ ชอบตัวนี้เลยจ้ะ แจ่วปลา แจ่วปลาเด้อค่ะพี่น้อง แจ่วปลาจ้า ตามด้วยแจ่ว อุ่นให้เพิ่นเรียบร้อย หุงไว้หลายก็อยู่ง่ายกินง่าย แจ่วปลาค่ะ อาหารคน
ผู้ใดบ่มากก็อย่าเด้อค่ะเด้อ ลูกหลานข้อยก็
ยายทองศรีชอบ ได้ของแซ่บก็คิดฮอดกัน พี่น้องจ๋า น่ากินมาก มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกัน ได้ของแซ่บก็คิดฮอดกัน พี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า มากินข้าวเด้อมื้อเนี้ย กองข้าวน้อย กองข้าวใหญ่ มีเบิดเด้อค่ะเด้อ
ตั้งมา <laughs> ส่ำนี่ล่ะจ้า พี่น้องจ๋า อยากอันใดแซ่บอันนั้นเนาะค่ะเนาะ เอามาฝากพี่น้อง
เด้อ อันนี้แจ่วมะกอก เป็นตากินบ่คะ อันนี้แจ่วปลาค่ะ มาเด้อจ้า มาเด้อ ชอบตัวนี้เลยจ้ะ แจ่วปลา ได้ของแซ่บก็คิดฮอดพี่น้องเด้ คิดฮอดเพื่อนๆ ได้ของแซ่บก็คิดฮอดกันเนาะค่ะเนาะ
กะหล่ำก็แซ่บ ตั้งมา <laughs> ส่ำนี่ล่ะจ้า พี่น้องจ๋า
ก็ได้อุ่นกินเอาเนาะค่ะเนาะ ประมาณนี้ล่ะค่ะ พิเศษยายทองศรีบัดนี้ หนึ่ง
กะหล่ำก็แซ่บ
มาเด้อจ้าเด้อ มาเด้อ มาเด้อ แจ่วปลาเด้อค่ะพี่น้อง แจ่วปลาจ้า ตามด้วยแจ่ว อยู่ง่ายกินง่าย ผัก หนึ่งฟักทองอ่อนค่ะพี่น้องค่ะ เป็นตาแซ่บบ่คะ ยายทองศรีชอบ ไปเนาะค่ะเนาะ เอาผ้ารองไว้ ข้าวใหม่เพิ่นจะติดกองเนาะค่ะเนาะ เอาผ้ารองไว้ เพิ่นจะติดกองหลาย ก็ประมาณนี้ล่ะจ้ะ ได้ของแซ่บก็คิดฮอดพี่น้องเด้ คิดฮอดเพื่อนๆ ได้ของแซ่บก็คิดฮอดกันเนาะค่ะเนาะ แจ่วปลาค่ะ อาหารคนน่ากินมาก มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกัน พี่น้องจ้า มากินข้าวเด้อมื้อเนี้ย ของข้าวน้อย ของข้าวใหญ่ มีเบิดเด้อค่ะเด้อ มาเด้อจ้าเด้อ มาเด้อ มาเด้อ ฟักทองอ่อนกับมัน
ผู้ใดบ่มาก็อย่าเด้อค่ะเด้อ ลูกหลานข้อยก็
ยายทองศรีชอบ อุ่นให้เพิ่นเรียบร้อย หุงไว้หลายก็ แก้วมะกอกเนาะค่ะเนาะ คิดอยากอันใดก็แซ่บนั่นเพิ่นว่า ก็เลยจัดจักหน่อย อ้ำเลยค่ะ